เอาถุงมือเต็ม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 
อ๋อ
ให้ลูก ก็ บ้าก็เอาถุงมือเต็ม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 ให้ลูก
เอาอะไรเต็มๆนะ
เอาอาตังมากินก็ก็เอาตังเต็มเต็มเต็มนะป๊าป๊าเอาตังมากินเต็มเลย
อ๋อ
ลูกก็ให้ ตังยุ่งให้มาม่าใส่กระเป๋า
โอ้ ขอบคุณครับ
ให้สองอันสี่อันสามอันสี่อันสามอัน
เออ
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เราคือดู จุดไหน
ระวังตกลูก วันนี้มานั่งกลางเต็นท์ อุ้ย <laughs> วันนี้มานั่งกลางเต็นท์ เดี๋ยวตกลงมาครับ กินไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว มานั่งชิล บรรยากาศยามค่ำคืน โคตรฟิน เออ เดี๋ยวตกลงมา ยกขาสูงๆด้วยนะ เอามานั่งเล่าอะไรต่อเร็ว เล่าอะไรมาม่าต่อ เมื่อกี้เขาให้ตังมาแล้วเก็บหรือยัง เดี๋ยวมาม่าโอนตังให้ เดี๋ยวมาโอนตังเข้าบัญชีลูกให้ โอเคไหม เออ เหลือเท่านี้แหละ เหลือแค่น้ำ ไม่เหลือซาก กินหมดแหละ อย่าเล่น อย่าเล่น อย่าเล่นจ้ะ